วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์นั่นเองนะครับ
กลองตัวนี้นะฮะที่ทุกคนเห็นนี่ถ้ามีคนได้ยินเสียงกลองแปลว่าวันนั้นจะมีคนถูกประหารชีวิตนะฮะ
แล้ววิธีการทรมานเขาไม่ใช่ให้คนทรมานเขาจะให้ช้างเตะ
นี่ก็จะมีรอยไม้เห็นไหมฮะน่าจะเป็นรอยกระสุนที่ทะลุร่างของนักโทษนะฮะไปโดนไม้นะฮะวิธีการนี้นะครับได้ประหารชีวิตผู้ต้องขังมาแล้วประมาณสามร้อยสิบเก้าคนนะฮะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน เพื่อไม่ให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบ น้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่กับรายการตามฉันมาหาความรู้ อี พี หนึ่ง นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดนนทบุรีนะฮะนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์นั่นเองนะครับผมการเดินทางก็ไม่ยากนะครับผมอยู่ติดกับกรมที่ดินจังหวัดนนทบุรีถนนราชพฤกษ์นะฮะทุกคนวันนี้เราจะพาไปดูอะไรเดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆบริเวณของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก่อนนะฮะนี่ที่ทุกคนเห็นด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อเจตคุปนะครับตัวนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับบรรดาเจ้าหน้าที่ผู้คุมกรมราชทัณฑ์แห่งนี้นะฮะถัดมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นต้นโพนะฮะผมตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาแอบมากระซิบบอกผมนะครับว่าสถานที่ที่เป็นของกรมราชทัณฑ์นะฮะก็จะเกิดต้นโพขึ้นมาโดยบังเอิญโดยที่ไม่มีใครไปปลูกเขานะฮะทุกที่ของกรมราชทัณฑ์นะฮะจะมีต้นโพเกิดทุกที่นะฮะก่อนที่เราจะเข้าไปในอาคารนะฮะผมสังเกตซ้ายมือนี่ดอกชบาแดงในอดีตนะฮะดอกชบานี่ไม่ได้เป็นดอกไม้ที่เป็นมงคลนะฮะคือคือมันจะเป็นสัญลักษณ์บอกว่าคนคนนี้นะฮะเป็นคนคบชู้นอกใจสามีอะไรประมาณเนี้ยฮะเขาจะใช้ทัดหูหรือว่าเอามาร้อยเป็นมาลัยของคอนะฮะรวมถึงนะฮะเวลาที่เขาจะประหารนักโทษเนี่ยเขาจะใช้พวงมาลัยจากดอกชบาเนี่ยแขวนคอก่อนที่เขาจะประหารนักโทษนะฮะซึ่งวัฒนธรรมนี้ฮะได้รับมาจากประเทศอินเดียจริงๆแนวคิดการทำพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์นะฮะเป็นคอนเซปต์ของท่านพันเอกขุนศรีลากรนะฮะในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นะฮะก็คือตอนนั้นนะฮะท่านดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะฮะท่านเล็งเห็นว่าประเทศเราเนี่ยมันต้องมีการเหมือนเก็บรักษาประวัติศาสตร์เอาไว้เอาไว้ให้ลูกหลานดูในอนาคตว่าประวัติความเป็นมาของกรมราชทัณฑ์เป็นยังไงแล้วก็ท่านก็ได้รวบรวมวัตถุโบราณต่างๆที่เกี่ยวกับกรมราชทัณฑ์นะฮะมาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะจริงๆอันเนี้ยมันไม่ได้อยู่มานานแล้วนะฮะอันนี้คือเพิ่งสร้างใหม่แต่ว่าเขาเพิ่งย้ายมาสถานที่นี้นะฮะที่นี่นะฮะประกอบด้วยสามอาคารด้วยกันนะฮะผมก็คืออาคารแรกก็จะเป็นอาคารที่จะบอกประวัติความเป็นมาของกรมราชทัณฑ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะผมอาคารที่สองนะฮะก็จะเป็นอาคารสองชั้นนะฮะซึ่งชั้นแรกเนี่ยก็จะเล่าเกี่ยวกับอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือในการทรมานนักโทษต่างๆนะฮะชั้นที่สองก็จะเป็นอาคารของหุ่นขี้ผึ้งนะฮะผมส่วนอาคารที่สามนะฮะผมก็จะเป็นร้านหับเหยนะครับเป็นเกี่ยวกับให้นักโทษนะครับที่มีความประพฤติดีนะครับได้ออกมาทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมนะครับรวมถึงสร้างรายได้ต่างๆให้กับนักโทษเองนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ
โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาแล้วครับกับอาคารแรกนะครับผมอาคารหนึ่งชั้นหนึ่งนะฮะมองซ้ายมือก็จะเห็นนี่นี่คือแผนที่นะครับคือจุดที่เราอยู่ก็คืออยู่ในวงกลมสีแดงนะฮะทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของแผนที่แล้วก็ประวัติต่างๆนะของกรมราชทัณฑ์นี่อันนี้เขาบอกว่าของจังหวัดนนทบุรีแต่ว่าจริงๆมันก็เป็นตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะว่าคอนเซปต์ที่เขาทำอาคารเนี่ยหรือว่าสถานที่แห่งนี้หรือพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาทำมายังไงนะฮะก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ต่อมานะครับเขาก็ย้ายจากที่เดิมนะครับไปอยู่ที่เรือนจำบางขวางศูนย์ฝึกข้าราชการราชทัณฑ์ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า อันนี้นะฮะ ต่อมาก็ย้ายอีกยังไม่ถึงปัจจุบันนะ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็คือห่างจากอันนี้กี่ปี ยี่สิบกว่าปีได้นะจากที่เดิมเนี่ยก็คือศูนย์ฝึกข้าราชการเนี่ยไปเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วทีแรกมันเป็นศูนย์ฝึกย้ายไปเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงว่าเขาเริ่มนำพิพิธภัณฑ์ปีนี้นะฮะนี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์สวนรมณีนาถนะฮะแล้วก็สุดท้ายจากพิพิธภัณฑ์ก็ทำมาเป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนเดิมแต่ใช้ชื่อใหม่นะฮะเป็นพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์ก็คือสถานที่ปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือสถานที่แห่งนี้ฮะ ถ้ามองไปทางนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นคุกจำลองใครที่ไม่เคยนอนคุกนะฮะก็จะได้นอนคุกวันนี้นะฮะนี่ขอลองเปิดได้ไหมมันเปิดยังไงเพดานนะฮะอ๋ออันนี้อย่าไปเที่ยวโหนนะฮะเขาทำเป็นจำลองเฉยๆนะฮะเวลาถ่ายหนังเขาบอกว่าเวลาจะเข้าไปแล้วถ้าไม่อยากกลับเข้ามาอีกให้ถอยหลังเข้าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทำอาลองทำท่าทำท่าถอยหลังเข้าอันนี้เป็นไงก็ไม่เลวนะฮะอุ้ยเขาใส่กิฟต์ด้วยนะคนนี้ ใครที่ที่มีโอกาสได้เข้ามาอยู่ในนี้มันก็คงจะไม่ได้สะอาดของจริงมันคงไม่สะอาดขนาดนี้นะเพราะว่ามันเป็นสถานที่แออัดนะฮะของคนที่ทำผิดมาแล้วก็คือก็ต้องมาอยู่ชั่วคราวนะฮะนี่ก็จะเป็นที่แคบๆแบบนี้อ่ะถ้าให้ผมลองนอนเนี่ย อย่าว่าแต่นอนเลยนะฮะแค่นั่งก็จะเต็มแล้วอะถ้าอยู่ในนี้สักสี่คนก็คืออึดอัดแย่เลยนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยเราสามารถแทรกตัวออกไปได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองแทรกตัวให้ดูนะเนี่ย มันไม่ได้นะฮะมันแทรกไม่ได้คือเป็นไปได้ยากมากทำได้อย่างมากก็แค่เอาแขนสอดเข้าไปแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นคุกจำลองนะฮะสำหรับคนที่มีความผิดทางกฎหมายแล้วต้องเอามาฝากขังนะฮะ ต่อมานี่ซ้ายมือของผมนะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นกลองที่ใช้ตีบอกเวลาช่วงกลางคืนในเรือนจำก็คือเวลาเราอยู่ในเรือนจำเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นเดือนเห็นตะวันนึกออกไหมเพราะว่ามันเป็นสถานที่ปิดพอทุกคนที่ได้ยินเสียงกลองเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าตอนนี้ค่ำแล้วประมาณนี้นะฮะนี่เป็นกลองบอกเวลาอันนี้ก็จะเป็นตู้อุ้ยน่ากลัวจังอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะฮะแต่ว่าข้างในคือเขาไว้ใช้เก็บของมีค่านะทุกคนอะไรที่ติดตัวมาก็จะเอามาเก็บไว้นี้เหมือนเป็นล็อกเกอร์ฮะทุกคนเนี่ยน่าจะล็อกแม่กุญแจตรงนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยตรงนี้ต่อไปนี่ให้ดูความสวยงามความงดงามของกลองตัวนี้นะฮะกลองตัวนี้นะฮะที่ทุกคนเห็นนี่ถ้ามีคนได้ยินเสียงกลองแปลว่าวันนั้นจะมีคนถูกประหารชีวิตนะฮะก็คือจะมีคนถูกประหารแน่นอนถ้าได้ยินเสียงกลองนี้ก็จะแตกต่างกับกลองอันแรกที่จะเป็นกลองบอกเวลานะฮะอันนี้คือกลองประหารนะฮะนี่ก็คือกลองนี้นะฮะไม่กล้าตีเลยนะฮะเขาใช้คำว่าขุดพบเลยนะเนี่ยระหว่างทำการก่อสร้างอาคารเรือนจำจังหวัดกำแพงเพชรแสดงว่ามันต้องเคยหายไปก่อนถูกไหมมันถึงมีการขุดพบนะฮะ โอเคทุกคน อันนี้คืออาคารที่สองชั้นหนึ่งนะฮะ อาคารนี้ก็คือจะเป็นบอกเล่าความเป็นมาตั้งแต่เริ่มมีการลงทัณฑ์มนุษย์ขึ้นมาในประเทศไทยนะฮะ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน เดี๋ยวเป็นยังไงผมพาไปดูเลยฮะทีละอัน ไล่ตั้งแต่อดีตก่อน หันซ้ายมาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าขื่อนะฮะ ไอ้ขื่อเนี่ยถ้าเกิดเราได้ยินปัจจุบันมันคืออะไร มันคือเสาที่มันอยู่บนหัวใช่ไหมอันนั้นเขาเรียกว่าขื่อใช่ไหมขื่ออันนี้มันก็คือมันเป็นลักษณะที่เป็นแบบนี้ฮะ เป็นไม้ที่สำหรับล็อก แล้วก็เราก็จะใช้ลิ่มตอกตรงนี้เพื่อล็อกไม่ให้นักโทษขยับไปไหนได้นะฮะ อันนี้ก็คือทรมานแล้วนะผมว่า คือไม่ไม่ต้องจับขังในคุก ต่อมานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าตะโงก ออกเสียงยากนิดนึงตะโงก คือลักษณะก็จะเป็นการใช้ไม้นะฮะล็อกที่คอไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่กุญแจมือนะฮะ แล้วก็ล็อกที่ขาด้วย อันนี้คือของจริงนะฮะ แต่ว่าหุ่นเนี่ยเป็นหุ่นจำลองนะฮะ จะทำให้เดินไปไหนมาไหนไม่ได้นะฮะ โอ้โห ไม่น่าจะเดินได้หรอกแบบเนี้ยนะ ต่อไปนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่ากลังหรือคลัง ก็คือเราจะใช้เชือกร้อยเข้าไปในรูไม้ไผ่นะฮะ แล้วก็ล็อกที่คอของสองนักโทษสองคนนะฮะ อันนี้เขาบอกว่าเริ่มปรากฏใช้ในกฎหมายตาสามดวงนะฮะ แล้วก็ยกเลิกในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ก็คือยกเลิกเมื่อ หนึ่งร้อย ปีที่แล้วนะฮะ ต่อไปนะฮะ ก็คือนี่ฝั่งนี้ขยับมาเป็นฝั่งขวานะฮะ ตัวนี้คือคาไม้ไผ่นะฮะ ลักษณะเป็นเหมือนคล้ายๆกับบันไดที่เขาไว้ปีนต้นไม้ แต่ว่าจะแคบกว่า ช่วงแคบเนี่ยเขาก็จะหนีบคอของนักโทษแบบนี้นะฮะ ให้คออยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะ เขาไม่ได้เล่าว่าเขาจะใช้คนหามหรือเปล่านะ แต่ว่าจากที่ผมสันนิษฐานอะมันน่าจะต้องมีคนแบบว่าช่วยกันแบกซ้ายกับขวา เพื่อให้นักโทษอะไม่ไม่ได้ยืนเต็มเท้าแบบนี้นะฮะ อาจจะแบบอยู่ในลักษณะแบบตัวลอยขึ้นมานะฮะ แล้วก็ล็อกล็อกมือ ก็คือวิธีการเคลื่อนย้ายเขาใช้วิธีนี้นี่ แบบนี้นะฮะโอเคต่อไปฮะสมอบกทุกคนรู้จักสมอแล้วนะสมอเอาไว้ใช้กับเรือใช่ไหมครับเอาไว้ใช้ในน้ำใช่ไหมครับแต่นี่คือสมอบกมันคือเป็นเขาบอกว่าทำด้วยไม้เนื้อแข็งมีน้ำหนักมากนะฮะเอาไว้สวมที่ข้อเท้านี่แบบนี้นะทุกคนจะเป็นเหมือนเหมือนเป็นตุ้มอ่ะหรือว่าเป็นไม้นะฮะคล้องไว้เพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรขยับตัวลำบากนี่ให้ดูไม้ว่ามันใหญ่ขนาดไหน เนี่ย ต้องใช้สองคนแบกได้นะหนักมากนะคือจะไปไหนต้องต้องถือไปด้วยนะฮะต่อไปฮะอันนี้คือตะกร้อนะฮะเป็นตะกร้อเหมือนตะกร้อเลยแต่ความพิเศษของตะกร้อนี้คืออะไรฮะด้านในนะฮะก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรมีตะปูนะฮะคอนเซ็ปต์มันก็คือเขาจะเอาคนไปไว้ในลูกกลมๆเหมือนเหมือนเราเล่นลูกบอลที่มันกลิ้งอ่ะแต่จุดที่มันทำให้นักโทษทรมานก็คือเขาจะมีตะปูข้างในฮะซึ่งมันจะคอยทิ่มเรานะฮะแล้ววิธีการทรมานเขาไม่ใช่ให้คนทรมานเขาจะให้ช้างเตะ เพื่อให้ลูกบอลเนี่ยมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้วคนที่อยู่ข้างในมันก็จะเหมือนกับกลิ้งไปทางนู้นทีทางนี้ทีฮะแล้วมันก็จะโดนตะปูข้างในทิ่มนะฮะเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้นะอันนี้เขาบอกว่าตะกร้อใบนี้นำมาจากเรือนจำกลางจังหวัดนครราชสีมาก็คือเอามาจากที่โคราชนะฮะนี่โอเคต่อไปนะอันนี้คือเบ็ดเหล็กใช้ลงโทษโดยเกี่ยวเบ็ดเข้าไปใต้คางของผู้ต้องโทษก็คือเกี่ยวเข้าไปตรงนี้แล้วชักรอกให้เท้าลอยพ้นพื้นไม่ให้คางหลุดอันนี้คืออันนี้มีน้ำตาด้วยนะฮะแสดงว่าน่าจะเจ็บมากนะฮะคือหนีไปไหนไม่ได้อะให้ลองจินตนาการดูขนาดเข็มตำเรายังเจ็บนะฮะอันนี้ดูเจ็บสุดเลยนะอันนี้ก็จะเป็นค้อนตอกเล็บเดี๋ยวบอกว่าทำด้วยไม้แก่นปลายไม้ข้างนึงจะแหลมใส่ไประหว่างเล็บและเนื้อแล้วใช้ค้อนตอกโอ้ เล็บ และเนื้อ เราใส่ไม้ไปตรงกลางระหว่างเล็บตรงนี้นะฮะแล้วใช้ค้อนตอกเข้าไปแบบนี้นะฮะโดยทำยังไงไม่ให้นักโทษชักมือกลับก็คือเขาหนีไปแบบนี้แล้วนี่ก็คือค้อนที่เขาใช้ตอกนะฮะแล้วก็ลิ่มจะเป็นไม้ทั้งหมดนะฮะโอ้อันนี้ก็ดูเจ็บนะเหมือนในหนังเลยอะต่อไปครับอันนี้สำหรับคนที่กลัวที่แคบนะอันนี้เขาเรียกว่าหีบทรมานนะฮะก็คือลักษณะมันจะเป็นหีบมันคล้ายๆโลงศพนะแต่เขาจะไม่ได้ปิดฝาไว้สนิทเขาจะปิดตะแคงตะแคงไว้แต่ออกไม่ได้นะฮะเขาจะมัดมือเอาไว้เพื่อไม่ให้เราขยับคือเจาะรูไว้ให้แค่หายใจได้แค่นั้นเอาไปวางไว้กลางแดดก็คือแดดร้อนเราก็รู้ว่าแดดร้อนฮะนี่ขยับตัวไม่ได้ก็คือหนีไม่ได้ต่อไปนะฮะคบเพลิงสองทางอันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะอันนี้เป็นคบเพลิงนะฮะเขาบอกว่าคบเพลิงเนี่ยจะเป็นตัวที่จะนำนักโทษออกจากคุกนะฮะเพื่อไปประหารชีวิตก็คือเขาจะเอาลงเรือไปก่อนให้ทันเวลาย่ำรุ่งประมาณตีสามก็คือไฟฉายนั่นแหละเอาง่ายๆไฟฉายในยุคนั้นเขาใช้คบเพลิงเอาไว้นำทางนักโทษนะฮะต่อไปนี่ก็จะเป็นขันทำน้ำมนต์คือไม่คุ้นตาใช่ไหมขันเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นขันเล็กๆแบบนี้แล้วแต่นี่คือขันยักษ์มากเลยนะฮะเขาบอกว่าอันนี้ทำด้วยทองสำริดสำหรับเพชฌฆาตทำน้ำมนต์ก่อนและหลังพิธีประหารนะฮะก็คือจะใช้น้ำมนต์ในขันเนี่ยปัดรังควานหรืออาบพรมตามร่างกายเพื่อป้องกันวิญญาณร้ายเข้าสิงร่างอันนี้เอาไว้ปัดเป่าวิญญาณร้ายนะฮะโอเคนี่ฮะต่อไปถึงยุคที่ประหารชีวิตด้วยดาบแล้วนะครับนี่ฮะที่ใส่เสื้อสีแดงนะฮะก็จะเป็นเพชฌฆาตนะฮะมีอยู่สองท่านนะฮะ โอเคนะจากที่ทุกคนเห็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นพิธีการไล่ลำก่อนที่จะประหารชีวิตนักโทษนะฮะก็คือก่อนจะประหารเนี่ยเขาจะต้องไปทูลเกล้ากับในหลวงก่อนนะฮะว่าเราจะประหารคนนี้นะฮะเขาถึงจะนำนักโทษเข้ามาที่ลานประหารจะมีการเฆี่ยนก่อนนะฮะเฆี่ยนนักโทษเก้าสิบครั้งแล้วก็จะให้ทานอาหารมื้อสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะประหารนักโทษนั่นเองนะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็นมีดตัดส้นเท้านะฮะก็คือหลังจากประหารเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะถอดตรวนที่ขาออกเขาจะใช้มีดลักษณะแบบนี้นะฮะในการตัดนะฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมีดสำหรับตัดสายมงคลนี่มีดสำหรับตัดสายมงคลก็จะเป็นแบบนี้ศาลเพียงตาสำหรับเส้นสังเวยนะฮะเมื่อนำนักโทษไปถึงลานประหารเขาก็จะมีศาลอันนี้อยู่ที่ลานประหารนะฮะก่อนทำพิธีประหารต้องทำพิธีก่อนนะไม่ใช่ประหารได้เลยนะฮะอันนี้ก็ต้องทำพิธีก่อนนะฮะต่อไปก็จะเป็นยุคของการยิงเป้านะฮะที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้าอันนี้ก็คือหลักประหารหลักแรกนะฮะก็คืออันนี้คือของจริงนะฮะที่เขาเอามาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์หน้าตาเป็นแบบนี้ครับนี่ก็จะมีรอยไม้เห็นไหมฮะน่าจะเป็นรอยกระสุนที่ทะลุร่างของนักโทษนะฮะไปโดนไม้นะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้คือชุดเครื่องแบบของเพชฌฆาตนะฮะนี่มีชื่อด้วยนะฮะคือนายชาวเลศเพชฌฆาตที่ประหารด้วยปืนเป็นคนสุดท้ายนะฮะอันนี้เป็นชุดของเจ้าหน้าที่ครับผมมีหนังสือด้วยนะเขาทำหนังสือไปด้วยนะฮะนี่โอเคต่อไปนะฮะอันนี้คือปืนสำหรับประหารชีวิตนะฮะนี่ฮะหน้าตาเป็นแบบนี้นี่ทุกคนนี่ก็คือเจ้าหน้าที่แล้วก็จะมีอ่ามีคนให้สัญญาณนะฮะแล้วก็หลังจากม่านตรงนั้นก็จะเป็นนักโทษซึ่งเขาจะไม่ให้ไม่ให้นักโทษเห็นผู้ประหารนะฮะโดยที่เขาจะเอาเป้าเอาไว้ตรงม่านสีขาวนะฮะเขาบอกว่าในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยเขาได้แก้ไขประมวลกฎหมายว่าด้วยการประหารชีวิตจากการเอาไปกุดหัวนะฮะเปลี่ยนใหม่มาเป็นเอาไปยิงนะฮะใช้วิธีจากเปลี่ยนจากการตัดเป็นการยิงแทนนะฮะอันนี้ก็คือแก้กฎหมายในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะฮะวิธีการนี้นะครับได้ประหารชีวิตผู้ต้องขังมาแล้วประมาณสามร้อยสิบเก้าคนนะฮะนี่ก็คือมีสามร้อยสิบเก้าคนนะถูกประหารชีวิตโดยการยิงเป้าแบบนี้นะฮะ พอหมดจากยุคการประหารด้วยปืนนะฮะก็จะเป็นใช้วิธีการฉีดยาแทนนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะดูซอฟท์ที่สุดในบรรดาสามวิธีนี้นะฮะก็คือเจ้าหน้าที่จะนำตัวนักโทษจากห้องขังเข้ามานี่มาสอบประวัตินู่นนั่นนี่นะฮะเสร็จแล้วก็จะให้นักโทษมาขึ้นบนเตียงนี้แล้วก็จะใช้ผ้าปิดตาก็จะมีวิดีโอให้ดูนะฮะในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะฮะนี่จะเป็นลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือไม่ได้ทำให้ดูจริงๆนะอันนี้เป็นแค่การจำลองนะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะฮะที่เก็บรวบรวมมาเป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะจากอดีตเลยนี่ โอเคฮะทุกคนก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้นสองแล้วก็มีนี่ไฮไลท์ตรงนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นโซนของอาวุธที่ใช้ประหารนะฮะในยุคก่อนนะอันนี้คือของจริงนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรูปของนายเหรียญเพิ่มกำลังเมืองนะฮะอันนี้คือเพชฌฆาตที่ประหารชีวิตด้วยดาบนะฮะคนสุดท้ายส่วนอันนี้ก็จะเป็นดาบโบราณนะฮะแล้วก็จะเป็นดาบสำหรับประหารในยุคก่อนที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะทั้งสามแบบนะฮะประมาณนี้ฮะต่อไปเดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นบนนะฮะไป อ๋ออันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นลายพระหัตถ์ของเลขาในรัชกาลที่หกนะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ในในคุกตารางเขาใช้คำว่าเจ้าหน้าที่คุกตารางสมัยกรุงรัตนโกสินทร์อันนี้คืออุปกรณ์ของทำงานของเจ้าหน้าที่นะฮะนี่คุ้นหูคุ้นตากันไหมฮะโอเคอันนี้คือพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสามว้าว อ่าอันนี้เป็นภาพของเรือนจำในจังหวัดต่างๆนะฮะสนามหลวงโคราชนะฮะเชียงใหม่ผมมีภาพมุมสูงอันนี้เขาถ่ายยังไงเนี่ยเฮลิคอปเตอร์แน่เลยฮะยุคนั้นมีเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่าชวนคิดฮะชวนคิดอันนี้ก็จะเป็นการรับตัวนักโทษนะฮะว่าเข้าไปแล้วเนี่ยจะมีหมายเลขอะไรยังไงบ้างนะฮะนี่แล้วก็มีวันพ้นโทษนะสลักที่ไม้อันนี้ก็จะเป็นห้องขังจำลองนะฮะเหมือนที่ผมพาดูในอาคารแรกนะฮะอันนี้คือให้ดูเลยว่าเขานอนกันยังไงนี่มีให้แค่นี้เสื่อผืนไม่ใช่เสื่อผืนผ้าผืนหมอนใบ แคบๆแบบนี้นะฮะ กิจวัตรประจำวันของนักโทษนะฮะทำอะไรบ้าง นี่ฮะนี่ก็จะเป็นจำลองนักโทษนี่เห็นที่ผนังไหมฮะมีการขีดไว้ด้วยนะฮะอยู่มาแล้วกี่วันบ้างนะฮะอันนี้ก็จะเป็นโถน้ำสำหรับอ่าเข้าห้องน้ำอ่ะลุกไปเข้าห้องน้ำไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีแบบนี้นะฮะอันนี้การอาบน้ำของนักโทษอันนี้ช่องลม ช่องลมระบายอากาศตึกนอนนะฮะอุ้ยสวยกว่าที่บ้านอีกนะเนี่ยเป็นเหล็กเลยนะฮะไม่ใช่เป็นดินเผาเป็นอะไรนะฮะเป็นเหล็กนะฮะอันนี้เครื่องโม่โบราณนี่อันนี้เป็นโครงกระดูกของนักโทษชายนะฮะอันนี้คือที่เขาอุทิศร่างให้กับโรงพยาบาลนะฮะอันนี้เขาบอกว่า สิบสอง ตุลา สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นโซนของใช้นักโทษนะฮะต่างๆนี่ภาชนะใส่อาหาร <laughs> ไม่คุ้นเลยใช่ไหมฮะถ้าเป็นบ้านเราก็จะเอาไว้เหมือนตักน้ำใช้เหมือนเป็นขันนะฮะแต่อันนี้เขาบอกว่าเอาไว้ใส่อาหารนะฮะเป็นกะลาเป็นกะโหลกแบบนี้นะนี่นะฮะต่อไปก็จะเป็นกระทะหุงต้มอาหารนี่เขาทำกันหม้อขนาดนี้เลยนะฮะไม่ใช่หม้อสิกระทะ กระทะขนาดนี้เอาคนลงไปอยู่ได้นะฮะ ท่อส่งน้ำโบราณอ๋อนี่คือโบราณนะฮะตั้งแต่เรือนจำที่ลพบุรีนะ ต่อไปอันนี้เป็นครกไม้คือเราจะทำอาหารให้คนจำนวนเยอะๆกินเขาต้องใช้แบบนี้นะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกงานจักสานนะฮะต่างๆเหมือนเป็นฝึกอาชีพในในคุกใช่ไหมฮะนี่ก็จะเป็นงานจักสานผู้สวยนะหาว่าไปนะฮะเนี่ยทุกคนดูฝีมือนะฮะงานประณีตเลยนะฮะเนี่ยดูดินี่เป็นฝึกอาชีพในคุกนะฮะนี่นะฮะอันนี้คือบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ ราชทัณฑ์ไทยนะฮะนี่นะครับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์นะฮะผู้ริเริ่มปรับปรุงกิจการราชทัณฑ์สมัยใหม่นะฮะนี่อันนี้เป็นบุคคลสำคัญนะฮะอันนี้คือท่านที่สองนะครับสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะฮะอันนี้คือผู้ปรับปรุงท่านสุดท้ายนะก็จะเป็นพระยาชัยวิชิตวิสิทธธรรมธาดานะฮะท่านก็จะเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์คนแรกและคนสุดท้ายของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชอ่านี่นะฮะคือท่านต่อไปเราจะไปดูโซนของอาวุธกันนะฮะ โอ้ ทุกคนดูชิ้นแรกที่ผมเห็นนี่คือโล่นะฮะ ผมผมคิดว่าเป็นฝาตะกร้าผ้านะครับแต่คือโล่นะฮะโล่เขาเรียกว่าโล่หวายนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอาวุธเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปืนใหญ่นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นจำลองใช่ไหมฮะ อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอาวุธปืนนะฮะที่เจ้าหน้าที่ใช้ในยุคนั้นนะครับเป็นปืนยาวนะฮะนี่ของจริงฮะของจริงโอเคต่อไปนี่บัญชีผู้ต้องขังหลบหนี มีนะฮะนี่ อุปกรณ์การพนันนี่อุปกรณ์การพนันนี่อันนี้น่าจะเอาไว้แบบลักลอบข้างในคุกหรือเปล่านะฮะเนี่ยเข้าใจทำนะฮะนี่อาวุธผู้ต้องขังอันนี้คืออาวุธที่เขาอาจจะลักลอบประดิษฐ์ขึ้นมาในเรือนจำนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องแบบของข้าราชการนะฮะไม้กระทานี่มีไม้กระทานี่มีกล้องกล้องโบราณนะฮะโอเคฮะแล้วก็สุดท้ายตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเครื่องแต่งกายของเจ้าหน้าที่ในเรือนจำนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นของผู้หญิงก็จะลักษณะแบบนี้นะฮะอันนี้ผู้คุมในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ก็จะแบบนี้ อันนี้ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ อ๋ออันนี้คือยุคเก่าอันนี้ก็คือมาใหม่หน่อยนะฮะแล้วก็เครื่องหมายต่างๆนะฮะอันนี้ในในยุคปัจจุบัน นี่ โอเคครับทุกคนแล้ววันนี้เราก็พามาดูอาคารที่สองกันจนครบทั้งสองชั้นแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์ที่นี่นะฮะก็สำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมได้นะเปิดวันอังคารนะจนถึงวันอาทิตย์นะฮะหยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะศึกษาเกี่ยวกับกรมราชทัณฑ์ของไทยนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ที่นี่นะครับมีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะฮะอย่าลืมนะเดี๋ยวพาไปดูที่ร้านหับเหยกันทุกคนว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างอยู่ที่สถานที่นี้นะฮะทุกคนโอเคไปเลยฮะ
โอเคนะฮะนี่ก็คือสถานที่สุดท้ายนะฮะที่เราจะพามาชมกันในพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์นะฮะก็คือสวนเกษตรนะฮะเป็นหนึ่งในโครงการของกรมราชทัณฑ์นะฮะก็คือให้นักโทษนะฮะได้ทำสวนเกษตรนะฮะก็คือจะเป็นสวนเกษตรที่สามารถใช้งานได้จริงนะฮะสามารถกินได้จริงๆนะแล้วก็ยังสร้างอาชีพได้นะฮะก็เป็นหนึ่งในโครงการของที่นี่นะฮะสำหรับเทปนี้ตามฉันมาหาความรู้นะฮะ อี พี หนึ่งก็ได้เสร็จสิ้นกันแล้วนะฮะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาไปหาความรู้กันที่ไหนอีกรอติดตามได้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาชวนตั้งคำถามกันนะครับว่าคุกมีไว้ทำไมในทัศนคติของแต่ละคนใครคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันดูนะฮะว่าแต่ละคนคิดยังไงไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละคนเราตีความไม่เหมือนกันนะฮะลองคอมเมนต์ดูฮะ